เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OPPO A หนึ่ง Pro ชูจุดเด่นเรื่องกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล พร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ OLED และพลังการชาร์จที่เร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ SuperVOOC บนบอดี้สวยพรีเมียมแบบใหม่ เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Realme สิบ Pro Series ชูจุดเด่นเรื่องกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล พร้อมกับชิปเซต ห้าจี ตัวแรง พลังการชาร์จที่เร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ Dynamic RAM ยี่สิบ กิก บนบอดี้สวยพรีเมียม เริ่มต้นเพียงแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีข่าวลือมาพักใหญ่นะครับล่าสุดโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ได้มีการเปิดตัวแล้วนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือ OPPO A หนึ่ง Pro โทรศัพท์มือถือระดับกลางตัวใหม่นะครับ ป้ายแดงเลยจากตระกูล A Series OPPO A หนึ่ง Pro เนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของกล้องนะครับ ตัวเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล พร้อมกับในเรื่องของหน้าจอไร้ขอบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ OLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วให้ความละเอียด Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับการแสดงผลนะครับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสีนะครับ สิบ บิต มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ใต้หน้าจอนะครับ In Display Fingerprint บนการดีไซน์ที่ดูพรีเมียมนะครับ สวยหรูไม่เหมือนใคร แถมในเรื่องของลวดลายนะครับ โดดเด่นจากฝาหลังอย่างชัดเจนด้วยนะครับ โดยมีลำโพงเสียงสเตอริโอนะครับ ทรงพลังดังกว่าเดิมเนี่ยถึง ยี่สิบ ไปถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ OPPO A หนึ่ง Pro มาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon หกเก้าห้า ห้าจี จับคู่กับ RAM สิบสอง กิก ครับ รองรับเทคโนโลยี RAM Expansion นะครับ RAM เสมือนอีก แปด กิก นะ แล้วก็จะมี ROM นะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิก โดยมีแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จที่เร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ SuperVOOC โดยสามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ หนึ่งถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในเวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น ซึ่งทำงานอยู่บนระบบ Android สิบสาม นะครับ ที่ครอบทับด้วย ColorOS นะ OPPO A หนึ่ง Pro มีเลือก สาม สีครับ ได้แก่สีดำ สีทอง สีฟ้านะครับ โดยจะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศจีนในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ รุ่นเริ่มต้นคือ RAM แปด กิก หนึ่งความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เปิดตัวที่ สอง ตามเวลานัดนะครับสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือ Realme สิบ Series เป็นในเรื่องของ Realme สิบ Pro แล้วก็ สิบ Pro Plus นั่นเอง มาที่ สิบ Pro นะครับ ตัวนี้เนี่ยฝาหลังจะเป็นการไล่เฉดสีลวดลายเปล่งประกายราวกับห้วงอวกาศนะครับ จุดเด่นคือจอไร้ขอบ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Full Screen หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับความสว่างที่ดันได้คือ หกพัน นิตนะ และจะมีในเรื่องของมาตรฐาน ที ยู วี ด้วยในเรื่องของการป้องกันแสงสีฟ้า เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ Realme สิบ Pro มีให้เลือกนะครับ ด้วยใช้ชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon หกเก้าห้า ห้า จี จับคู่กับ RAM นะ สิบสอง กิกนะครับ รองรับ Dynamic RAM Expansion RAM สูงสุดนะครับ อีก แปด กิก ROM นะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จที่เร็ว สามสิบสาม วัตต์ที่สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ หนึ่งถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในเวลาเพียงแค่ ยี่สิบเก้า นาทีเท่านั้น รวมถึงนะครับจะมีในเรื่องของชุดกล้องที่เป็นกล้องหลังแบบคู่นะครับ Hyper Shot หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลของ Samsung เอช เอ็ม หก หนึ่งต่อ หนึ่งจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ กล้อง Portrait สองล้านพิกเซล ซึ่งทำงานอยู่บนระบบ Android สิบสาม นะครับ หน่วยความจำของ Realme ยู ไอ ตัวนี้ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นในเวอร์ชันของ สี่จุดศูนย์ ด้วย ในส่วนของรุ่นท็อปนะ ที่จะเป็นการดีไซน์แบบใหม่นะครับ เรียบหรูขึ้น มีความโค้งมนลวดลายซูเปอร์โนวานะครับ สวยงาม พร้อมกับหน้าจอลงโค้งทั้งขอบทั้งสองด้านนะครับ ถ้ามุม หกสิบเจ็ด องศา ทรี ดี Curve AMOLED นะครับ ใหญ่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว เทคโนโลยี High Frequency นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dynamic นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มความถี่สูงสุดถึง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ รองรับการแสดงผล หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสีนะครับ ทำให้กล้องที่มีมาให้ในส่วนนี้ก็ให้มา สาม ตัวด้วยการประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลัก Hyper Shot นะครับ หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซล Ultra Wide แปดล้าน Macro สอง นะครับ เน้นหน้าจอดีแหละ ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Dimensity หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ บนเทคโนโลยี หก นาโนเมตร ให้แรมมา สิบสอง กิกครับ Dynamic RAM Expansion นะครับ ตัวนี้เนี่ยให้มี แปด กิกครับ ส่วน ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ หนึ่งถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ สิบเจ็ด นาทีเท่านั้น ทำงานอยู่บนระบบ Android สิบสาม ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ สี่จุดศูนย์ นะครับ Realme สิบ Pro มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีเหมือนกันนะครับ ได้แก่สีดำ สีฟ้า แล้วก็สีทองไร้เฉดสีครับ โดยจะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศจีนในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นี่เอง ในรุ่นของ Pro เนี่ยเริ่มต้นแรม แปด กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือ แปดพัน บาทครับ และตัว Pro Plus แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ รุ่นนี้เข้าไทยหรือเปล่า เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย